สำหรับเพื่อนท่านนี้นะคะ เธอถามมาว่าเธอเนี่ยเคยช่วยเหลือใครบางคนเอาไว้นะตอนที่เธอช่วยเนี่ยเธอไม่ได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องช่วยเธอกลับมา เธอไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็คือช่วยเหลือจริงๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วทุกวันนี้เธอมารู้ว่าเขาคนนั้นแหละที่เธอเคยให้ความช่วยเหลือไปน่ะ กลับมาต่อว่าเธอจะต้องทำยังไงคะครู เดี๋ยวครูพาลงลึกให้นิดนึง ครูรู้สึกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้มาเรียนรู้ในกฎแรงดึงดูด เรารู้ในเรื่องของการสำนึกรู้คุณ กตัญญูรู้คุณ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่ท่านไหนช่วยเหลือเรา เราจะมีการสำนึกรู้คุณตอบกลับไปเสมอ นี่คือข้อดีของคนที่เรียนกฎแรงดึงดูด เรามีการสำนึกรู้คุณ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่ล่วงรู้ความลับข้อนี้ ก็อาจจะมีบ้างที่มีคนช่วยเหลือเรามา เราก็ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไร ให้เรามองว่ามันเป็นธรรมดาของโลกมายา เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามที่เพื่อนถามมาว่าครูคะทำยังไงดี เราช่วยเหลือเขาแล้ว แต่มารู้ทีหลังว่าเขาน่ะต่อว่าเราลับหลัง 1 ข้อเท่านั้นก็คือปล่อยผ่าน อย่าได้ให้ความสำคัญ ถ้าเราเรียนกฎแรงดึงดูดให้ได้ผล เราจำเป็นจะต้องรู้จักในเรื่องของการปล่อยผ่าน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บมาคิด กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านสภาวะที่เราส่งออกไป ถ้าเรารับมาแล้วเก็บมาคิดซ้ำคิดวน เราจะดึงดูดเหตุการณ์นี้แหละเข้ามาซ้ำๆซ้ำๆแต่อาจจะเปลี่ยนตัวละคร เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเรียนกฎแรงดึงดูดให้ได้ผล ในวันที่เราเจอเรื่องราวที่เราไม่ค่อยจะพึงพอใจมากนัก อย่าได้เอาสิ่งนั้นมาคิดต่อยอด ในบางครั้งเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ เวลาจะพิสูจน์เรื่องจริงเอง แล้วใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขต่อไป ในมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณนะคะ คนคิดคือคนที่ได้ ใครก็ตามที่คิดทำร้ายผู้อื่น คนได้คนแรกก็คือเขา คนที่คิดเป็นคนส่งสภาวะออกไป นี่คือมิติของกฎแรงดึงดูดและโลกแห่งจิตวิญญาณเป็นเช่นนี้ การที่เขาคิดไม่ดีกับเรา ต่อว่าเราหรือคิดร้ายกับเรา เขาเป็นคนส่งสภาวะออกไป แน่นอนจักรวาลหมุนและส่งสิ่งนั้นกลับมาหาเจ้าของความคิดเสมอ เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราเก็บเรื่องนั้นที่เขาพูด เราเก็บมาคิดซ้ำคิดวนและส่งสภาวะออกไป อย่าได้เอามาใส่ใจเลย ปล่อยผ่านไป เดี๋ยวกาลเวลาจะพิสูจน์เองว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่ เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของเราต่อไป การที่เรามีความสุขนั่นแสดงว่าจิตของเรานั้นยกระดับขึ้นมา เมื่อยกระดับขึ้นมาเนี่ย ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนไป เราจะถูกดูดออกมาจากสถานการณ์นั้นๆ เพื่อนคนที่เราเคยเห็นหน้าจะห่างหายไป จะมีแต่ผู้คนดีๆตามสภาวะของเราเข้ามาแทน เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าเขามาต่อว่าเรา คำตอบก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยผ่าน ทำตัวเองให้ดี ยกสภาวะจิตของตัวเองให้สูงๆเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะถูกดูดไปอยู่ในสถานการณ์ และก็ได้เจอกับผู้คนดีๆตามพลังงานของเรา ส่วนท่านนั้นที่ต่อว่าเรา เราไม่จำเป็นจะต้องไปโต้ตอบ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอะไรจริงหรือไม่จริง ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวันก็เพียงพอแล้ว นี่คือกฎแรงดึงดูดค่ะ